สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยืนกับ map OLD Toilet Tower Defense นั่นเองนะฮะ ซึ่งเห็นตัวด้านหลังผมปะล่ะ นี่นะฮะก็คือเกมที่เก่าแก่มากๆนะฮะเกมหนึ่ง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็น map ที่เขาเป็น fan-made นะครับ เป็นการแบบเอา map เก่าเนี่ยมาใช้ ซึ่งบางอย่างก็อาจจะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย map นี้มีคนเล่นรวมไปแล้วถึง 4 ล้านคน ใช่ถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยมันเป็นการทำให้สำหรับคนที่เก่าๆเนี่ยเคยคิดถึงนะครับว่าแบบนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้าง ซึ่งผมโคตรคิดถึงไอตัว Titan Cameraman ตัวเวอร์ชันเก่าตัวนี้มากเลยนะครับเนี่ยที่ตั้งสง่าอยู่ตรงเนี้ย โคตรชอบเลยอะแล้วก็เหมือนว่ามันจะมีอีเวนต์คริสต์มาสนะครับตอนนี้ แล้วก็ใช่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ตกปก เพราะว่าอันที่จริงมันต้องอีกสักพักกว่าจะมา ซึ่งมันก็จะมีอัปเดตล็อกเอ้ยเหมือนเป๊ะเลยเว้ย อ่ะเอ้ย1 ล้าน visit เดี๋ยวใส่โค้ดก่อนดีกว่า Free New Year Crate New Crate ก็จะเป็นตัวละครที่มาจากอีเวนต์นี้นะครับ กดเคลมอ๋อได้เลยเหรอ เฮ้ย ได้อะไรบ้างเนี่ย อ๋อ เป็นเหมือนกันเลย ก็คือแบบเสี่ยงดวง ก็ได้แลนั่นแหละ อ่ะ ใส่ตัวละครไปก่อนไป ซึ่งก็จะมี อุ้ย Exclusive Scientist Crate อันนี้ไม่ได้เห็นนานเลยอะแต่ก่อนนี่คือหายากมากๆ แล้วก็แบบโคตรแรนะครับ อ่ะ แล้วก็มีใส่โค้ดด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ ปกติเนี่ย มันจะไม่มีให้ใส่โค้ด เพราะว่าเขาออกไปโคตรน่าเศร้าอ่ะ ใส่เลย อ๋อ ใส่แล้วเหรอ อ่ะ ได้อะไรวะเนี่ย อ๋อ เงิน100 เหรียญ น่าจะใช่นะ ล่าสุดเนี่ยที่ได้เมื่อกี้ สุ่มเลย โอ้โหเค็มปี ไม่มีดวงจริงๆเว้ย ไป เอาทั้ง3ตัวนี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปลงเล่นกันเลย แล้วก็เอาด่านไหนดีวะ เอาด่านนี้แล้วกัน อันนี้ระดับ Nightmare อุ้ย ไม่น่าผ่านเว้ย แต่ว่าตัวแรตัวนี้ เดี๋ยวขอดู stat ก่อนว่าพอจะเอาชนะได้หรือเปล่า คือดูไงมันก็ดูเหมือนจะเอาชนะไม่ได้นะครับ ไป แต่ก็ลองเสี่ยงดู คือมันจะได้ Exclusive ด้วยไง พบกับดิวร้อนสุดพิเศษกว่า 1,000 รายการ 11 11 Super Sale อยากได้ตัวแต่เงินไม่พอเหรอซื้อเลย อยากจะได้ Robux แต่เงินไม่พอเหรอก็จัดเลยพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้วที่ BLOXTH กับกิจกรรม 11 11 Super Sale ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ มาแล้วมาแล้ว โอ้ ภาพไม่โหลดเว้ย ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวก็โหลด โอเคครับ มันก็ได้โหลดมาแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้คือในตาที่แล้วเนี่ย ผมเหมือนจะมีบั๊กเกิดขึ้น มันก็เลยแบบไม่โหลดทั้งหมด ผมก็เลยได้ย้ายเซิร์ฟแล้วก็มาใหม่อีกรอบ คราวนี้มันโหลดแน่ๆแล้ว เฮ้ย อันนี้คือเพื่อนผมนะครับ อ่ะ คนนี้เขาก็มี legend เลยเว้ย ถือว่าโหดใช้ได้ไป เดี๋ยวเรารอตัวไอ้นี่ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะว่ามันชื่อว่าอะไรเนี่ย งั้นเราเรียกไอ้เขียวแล้วกัน ไอ้เขียวน่าจะพอใช้ได้ ตามสูตรแล้วเราปล่อยตัวนี้ไปได้ ไป นี่เลย ดูเหมือนจะกากนะเนี่ย นี่มีไททันคาม่าแบบอัปเกรดเว้ย เฮ้ย ต้องดวงดีขนาดไหนเนี่ย ไม่ก็เล่นมาเยอะ ใช่ น่าจะคิดถึงแหละ ไม่ได้เห็นฉากแบบนี้มานานละ โอเค ดูทรงแล้วเหมือนเขาจะแบกผมได้ชิวๆเลยนะครับ เพราะงั้นก็ยืนดูไปดีกว่า นะ เฮ้ย มี engineer เว้ย แปลว่าน่าจะเล่นไอ้ด่านเนี้ยมาเยอะพอสมควรก็เลยสามารถที่จะเอากล่องไอ้ Exclusive นั่นได้แล้วก็ไปเปิดได้ หุยโคตรน่าคิดถึงอะแบบนี้จนมากเลยพี่ โอ้โหถ้าเรียกว่าจนแล้วสภาพผมนี่คือ ต้องเรียกว่าไงเนี่ย auto เหมือนไม่ auto อ๋อ โอเคถ้างั้นเราช่วยๆหน่อยดีกว่าอะคือตอนเนี้ยสภาพผมเหมือนเป็นตัวประกอบอะตอนเนี้ยดูดิ เสกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ คือไงก็ชิวอะอุ้ยดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวนะเนี่ย มีตัวไททันอันนี้ด้วย โอ้โห นานจริงๆ กว่าจะจบตาหนึ่ง รอจะลากงอกแล้วเนี่ย คือตอนนี้ผมไปทำอะไรมาหลายอย่างเลยอะทั้งเล่นเกม ทั้งนู่นนี่นั่น มันก็ยังไม่จบสักที คือนี่ปาไปครึ่งชั่วโมงไหมเนี่ย กว่าจะจบตาหนึ่งเนี่ย คือมันมีตั้ง50 wave อะ wave หนึ่งกินประมาณ2นาทีได้อะ อุ้ยไม่ถึงเว้ย ประมาณ 35-40 วิอะประมาณนั้นอะ ถือว่านานอยู่นะ นี่ก็น่าจะเป็นเวฟสุดท้ายแล้วนี่ไง ใช่ งั้นก็ช่วยๆหน่อยดีกว่า ถึงจะช่วยมากไม่ได้อะ ช่วยได้มากสุดก็ประมาณนี้แหละ อีกนิดเดียว เออ สวยจบสักที โอ้ได้600เอง ถึงว่าทำไมแต่ก่อนมันหายาก โอ้ เทียบกับเดี๋ยวนี้คือแตกต่างกันมากเลย แต่มาแค่600อ่ะ โอ้โห จะสุ่มได้ไหมเนี่ย อ่ะ หนึ่งตัว <laughs> อ่ะ ตัวที่สอง basic อีกแล้ว อ่ะ ตัวสาม มาเน้นๆเลย ไม่มี uncommon มาเลยเหรอ โอ้โห basic อีกแล้วเหรอ โอ้ อีกแล้ว โอ้โห rare <laughs> สุ่มขนาดนี้เพิ่งได้ rare อะ มาเอาดีดีกว่า นี่ต้องเสี่ยงดวงกับกล่องนี้แล้ว โอเค ก็สรุปก็คือเกลือหมดเลย ไม่ได้ตัวอะไรที่มัน rare ๆเลย นอกจากไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเดียวที่ดูแลสุดละ รู้สึกชีวิตรันทดจริงๆ ก็อีก 8 นาทีเราก็จะได้ Free New Year 2024 crate แต่นี้ปี 2025 แล้วนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็มาทัวร์ map Toilet Tower Defense แบบเก่าๆ สักหน่อยแค่นั้นแหละ แต่ความเกลือของเกมนี้มันก็ยังอยู่นะครับ มันยังสิงสถิตอยู่ยังไม่ไปไหน งั้นขอให้รู้ไว้นะครับ เปลี่ยนเกมเหอะ